โอ้โหใช้ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยละเอียดหมดแล้วนี่ครับมีความข้นขึ้นมาครับแล้วก็สีนี่นวลๆอย่างนี้เลยครับรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะครับกับรสชาติของผลไม้ที่ผมใส่เข้าไป
กินง่ายได้อยู่ รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking
ร้อนเหลือเกินเว้ยเฮ้ย นี่มันประเทศไทยหรือไงวะเนี่ยนึกว่าเอธิโอเปียหาทำอะไรเย็นๆกินดีกว่าเว้ย นี่เลยครับนึกเมนูออกแล้วหนึ่งเมนูเดี๋ยวจะเอาพัดลมเนี่ยแหละครับมาทำเมนูอาหารให้กินกันวันนี้ สวัสดีครับเชฟจอมหอมครัวนะครับรายการกินง่ายได้อยู่รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking อยากจะทำอาหารด้วยเครื่องปั่นแต่เราไม่มีเครื่องปั่น นี่ครับวันนี้ผมมีเจ้านี่เข้ามาครับมาทำแทนเครื่องปั่นไปดูกันและเมนูในวันนี้ครับสมูทตี้นมข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่จากเครื่องปั่น ดี ไอ วาย วัตถุดิบสำหรับนมสมูทตี้ นมสดแช่เย็นนะครับน้ำเชื่อมพนมรุ้งข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่หุงสุกเกลือองุ่นไร้เม็ดสตรอเบอรี่กล้วยหอมครับวัตถุดิบสำหรับตกแต่ง ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ครับ แล้วก็เลมอนครับ ก็เราจะทำสมูทตี้นะครับเราไม่มีเครื่องปั่นเราก็เลยจะมาทำเครื่องปั่นกันนะครับมาแนะนำอุปกรณ์ของเราครับ หนึ่งคือพัดลมนะครับแก้วสแตนเลส ท่อหด ไฟแช็ก ตะเกียบ ไขควงเทปกาวครีมตัดลวด ลวดครับแล้วก็ใบมีดโกน ไปดูวิธีทำกันเลย มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเอาผลไม้มาหั่นให้เล็กก่อนนะครับกล้วยหอมครับปอกเปลือกก่อนครับ หั่นเล็กๆก่อนเลยครับเพราะว่าเครื่องปั่นของเรา <laughs> อาจจะปั่นไม่รอด <laughs> สตรอเบอรี่นะครับก็เด็ดหัวออกนะครับสามลูกเลยครับ แล้วก็หั่นเลยครับ แล้วก็ใส่องุ่นไร้เม็ดไปด้วยเลยครับเอาสักห้าลูกครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำเครื่องปั่นกันได้เลยครับเริ่มต้นนะครับผมจะเอาพัดลมเนี่ยมาแกะหน้ากากออกก่อนนะครับ น็อตออกมาแล้วครับแล้วก็ หน้ากากก็ออกมาแล้วครับแล้วก็ถอดใบด้วยครับถอดไงวะเนี่ย เรียบร้อยครับแกนตัวนี้แหละครับเราจะมาทำเป็นเครื่องปั่นสมูทตี้ของเรานะครับ ผมก็หยิบเจ้าท่อหดเอาสวมเข้าไปในแกนพัดลมนะครับ แล้วก็เอาตะเกียบ วางไว้ตรงกลางแล้วเราก็เริ่มลนไฟแล้วครับ อืมเราต้องเอาให้มันตรงๆเลยนะครับ ให้มันเย็นก่อนนะครับ จะได้แข็งตัวแข็งตัว อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก ต่อไปก็จะใช้ลวดนะครับ พันให้มันมั่นคงขึ้นนะครับ ยาวประมาณนี้ แล้วก็ผูกลวด ให้เป็นปมเหมือนเชือกกันนะครับ ฝั่งหนึ่งให้เป็นบ่วงบาศอย่างนี้ครับนะแล้วก็สวมเข้าไปครับ แล้วก็ดึงให้ตึงๆด้วยคีมนะครับ ตึงๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วเราก็เริ่มพันเข้าไปให้ทีๆเลยนะครับ พันขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ แน่นๆนะครับ ดึงให้มันแน่นๆหน่อย พันให้สุดเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้เทปกาวนี่นะครับ พันตั้งแต่หัวจนถึงสุดเลยนะครับ แต่ว่าห้ามติดเลยนะครับ เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาวิ่งหน่อยหนึ่ง เชฟก็จะเอาเทปกาวเนี่ยนะครับ พันเหมือนเป็นปุ่มล็อกใบมีดโกนไว้ก่อนนะครับ ก็กะไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ล็อกให้มันอ้วนๆขึ้นมาหน่อยครับ ให้มันหนาๆขึ้นมาหน่อย นี่ครับ หนาขึ้นมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวเชฟก็จะใส่ใบมีดโกนลงไปเลยครับ ใช้เทปกาวพันล็อกใบมีดโกนตัวนี้ข้างบนไว้นะครับ ต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่งั้นนิ้วหายได้เลย แล้วก็ใส่ใบที่สองลงไปครับ อ่า ลูดลงไปให้ล็อกไว้ครับ แล้วก็เทปกาวล็อกเหมือนเดิมเลย แล้วก็ใบที่สามลงไปเลยครับ แล้วก็เทปปิดท้ายครับ เสร็จแล้วครับ เครื่องปั่น ดี ไอ วาย ของผม <laughs> โอ้เครื่องปั่นเราก็พร้อมแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มปรุงแล้วก็ปั่นแล้วครับ นี่ครับ เตรียมแก้วขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ผลไม้ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะ แล้วก็ตามด้วยข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่หุงสุก น้ำเชื่อมครับ หวานมากหวานน้อยก็ใส่กันได้เลยนะครับ ผมเอาหวานน้อยๆนะครับ รักสุขภาพ แล้วก็ในส่วนของเกลือครับ ไปปลายช้อนก็พอนะครับ สุดท้ายก็นมสด เทลงไปเลย นี่ พร้อมปั่นแล้วครับ มา เราไปลุ้นไปด้วยกันครับ เอาละครับ ผมก็เอาเจ้าเครื่องปั่นของผมเนี่ยใส่แกนลงไปแล้วนะครับ พร้อมปั่นแล้วครับ มาเปิดกัน เอาเบอร์หนึ่งพอนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ใช้ได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ย ละเอียดหมดแล้ว ได้ที่แล้วครับ ผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ โอ้โห ใบมีดยังอยู่ครบนะ <laughs> อ่ะ นี่ครับ มีความข้นขึ้นมาครับ แล้วก็สีนี่นวลๆอย่างนี้เลยครับ ยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีผลไม้ที่เราลงไปเนี่ยก็ละเอียดออกหมดแล้วนะครับ เทใส่แก้วกันเลยดีกว่าครับ น่ากินมากๆครับ ดูดิครับ สีออกม่วงๆขาวๆนวลๆนะครับ มาตกแต่งกันหน่อยดีกว่าครับ ผมก็จะเอาสตรอเบอรี่เนี่ยมาเด็ดออกนะครับ แล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะครับ โรยข้างบนก่อน แล้วก็เลมอนนะครับ ก็จะหั่นเป็นแว่นครับ สักหนึ่งแว่น เอาเมล็ดมันออกนะครับ ใช่แล้วก็ผ่าครึ่งเลยครับ แล้วก็เหน็บไว้หน่อยครับ จืดเข้าไปครับ หลอดปักครับ โอ้ย เสร็จแล้วครับ กับเมนูสมูทตี้นมข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่จากเครื่องปั่น ดี ไอ วาย ครับเจนแนน วันนี้ผมเลือกใช้พนมรุ้งข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ครับผม เป็นข้าวพันธุ์ผสมระหว่างข้าวหอมนิลและข้าวหอมมะลิทำให้ได้ข้าวที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รสชาติหอมมัน เนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม นอกจากนั้นยังถือได้ว่าเป็นข้าวเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง เพราะปราศจากคอเลสเตอรอลและมีปริมาณไขมันอิ่มตัวที่ต่ำมาก จนไม่มีนัยยะสำคัญ ถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่รับประทานแล้วไม่อ้วน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก นอกจากนั้นยังเป็นแหล่งโปรตีนและใยอาหารอีกด้วย ซึ่งเหมาะมากๆครับกับเมนูสมูทตี้ของผมในวันนี้ ขออนุญาตชิมก่อนเลยนะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้าง อื้อหือหน้าตาน่ากินมากครับ อื้อหือ นุ่มเนียนหวานอร่อยมากๆเลยครับ รู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะครับ กับรสชาติของผลไม้ที่ผมใส่เข้าไป และก็ความหอมมันของข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นี่นะครับ พอเวลาผสมผสานเข้าไปกับรสชาติของผลไม้ที่เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย จะมีความมันความหอมนัวขึ้นมามากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องปั่น ดี ไอ วาย ของผมเนี่ยมันปั่นยังไม่ละเอียดมากนะครับ ก็จะมีรสชาติของข้าวกล้อง มี texture ของผลไม้ต่างๆเข้าไปด้วยนะครับ หวานมันหอม เนื่องจากสีของข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะครับก็มีความม่วงๆนวลๆนะครับ พอเราปั่นออกมา มันก็จะมีความสวยของสีของข้าวกล้องเข้ามาด้วยนะครับ ม่วงๆนวลๆรสชาตินัวมากๆครับ ได้ทั้งสดชื่น แล้วก็ได้ทั้งสุขภาพเลยนะครับ ใครที่เป็นสายสุขภาพนะครับ เอาเมนูนี้ไปทำได้เลยครับ สุดยอดครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รายการกินง่ายได้อยู่กับเชฟจอมหอมครัวนะครับ รอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ ว่าผมจะเอาอุปกรณ์ภายในบ้านเนี่ยมาทำกับเมนูอะไรแปลกๆแหวกๆให้ดูกันอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพนมรุ้งไลฟ์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้เมียกินก่อนนะครับ ไปแล้วบายนะครับ